มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะสิพาพี่น้องไปส่องป้ายทะเบียนรถขนช้างค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือต้องไปส่องป้ายทะเบียนรถขนช้างนะคะสำหรับมื้อนี้ในฝั่งของทางด้านพ่อเอกนะคะเพิ่นได้มีการถ่ายเอาคลิปให้เฮาได้เบิ่งกันนะคะจากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเพิ่นได้มีการถ่ายเอาในขณะที่กำลังเดินทางนะคะจาก ศรีสะเกษพี่น้องไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสำหรับในวันนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่า ได้มีแขกพิเศษค่ะพี่น้องก็คือทางด้านเจมิ่งเนี่ยล่ะหลายๆคนก็คือสิพากันรู้จักเพิ่นดีนะคะบอสโจก็ได้มีการนี่ล่ะรับเชิญทางด้านเจมิ่งนะคะมา บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องแล้วหลายๆคนก็อยากจะเห็นนะคะว่าเวลาเจมิงนี่ได้พ้อกับอุ๋งอิ๋งสิเป็นจังใดแมนบ่ค่ะพี่น้องแล้วในมื้อนี้นี่ล่ะนะคะทางด้านพ่อเอกเพิ่นได้มีการถ่ายเอาคลิปให้เฮาได้เบิ่งกันนะคะกับบ่น่าจะแม่นพ่อเอกถ่ายค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อเอกเพิ่นได้มีการขับรถนะคะน่าสิให้คนอื่นได้จับกล้องวันเถาะนะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้เห็นรถขนช้างนะคะรถขนช้างตัวบักใหญ่พุ่นล่ะค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการร้องทักขึ้นร้องห้องทักนี่ล่ะว่าช้างโตบักใหญ่แท้กะพากันหัวนะคะแม่หน่อยก็เห็นกะได้มีการโบกมือบายบายนะคะแต่พี่น้องสำหรับ FC แฟนคลับหลายคนเชื่อว่าอาจสิบ่ได้โฟกัสมองเสียงหัวของอุ๋งอิ๋ง แต่หลายคนไปโฟกัสตรงป้ายทะเบียนรถคันนี้ค่ะพี่น้อง สำหรับป้ายทะเบียนรถคันนี้นะคะหลายๆคนก็บอกว่า สวยงามมากๆแอดมินได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ นาสิมา เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนก็ต้องขอขอบคุณคลิปนะคะจากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนำนะคะไปเบิ่งกันพี่น้อง
ดากบักไงนึง พ่อเอก
สร้างไงบ่
ช้างดากบักไงนึงพ่อ
สร้างแม่หรือสร้างเถิก
แม่ช้าง
นี่ตัวนึงอยู่นี่
กูพ่อแม่
ตัวนึงอยู่นี่
โอ้ช้าง
เพื่อน
วาย
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการร้องทักขนาดนี้ FC สิพลาดได้จังใดแมนบ่ละบ่ว่าสิทักสิทวงเรื่องหยังก็ตามค่ะพี่น้องสิทักอีหยังก็ตามนะคะโดยเฉพาะ ร้องทักเกี่ยวกับที่มีตัวเลขกำกับอยู่นี่ FC แฟนคลับนี่คือว่ามักคักเด้ค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะหลายคนก็พากันไปโฟกัสตรงป้ายทะเบียนรถขนช้างนะคะ สำหรับป้ายทะเบียนรถเชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากันมองบ่ชัดแม่นบ่ล่ะที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้แอดมินมีตัวเลขเอามาบอกค่ะนะคะ สำหรับตัวเลขที่กำกับนะคะ อยู่รถขนช้างคันนี้ก็คือ 1443 ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดสุดฮอตสุดปังอีหลี เชื่อว่าหลายคนนี่บ่พลาดอย่างแน่นอน เอิ้นว่ามื้อนี้นี่มีทั้งหมดสองชุดด้วยกันพี่น้อง ตอนยามกลางเว็นก็มีมาชุดหนึ่ง ตอนนี้ล่ะช่วงประมาณหัวค่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็มีมาอีกชุดหนึ่ง สำหรับช่วงกลางเว็นก็เป็นคลิปจากช่องศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ คลิปจากพ่อช้างนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการถ่ายเป็นคลิปสั้นวันเถาะให้เฮาได้เบิ่งกันนะคะ คือว่าพ่อช้างเพิ่นได้ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งอยู่บ้านหนองคูนั่นล่ะนะคะ แล้วในช่วงนั้นนี่เอิ้นว่าบรรยากาศนี่ฮ้อนวันเถาะ อุ๋งอิ๋งก็บ่รีรอค่ะพี่น้อง ได้มีการไปเอาน้ำเย็นๆนี่ล่ะ เอามาเสิร์ฟทางด้านพ่อช้างนะคะ เพราะอุ๋งอิ๋งพงแต่เอามาให้ค่ะพี่น้อง พ่อช้างเชื่อว่าต้องยิ้มละ เพราะว่าลูกสาวเอามาให้ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วคำต่อมาที่อุ๋งอิ๋งได้พูดก็คือ แก้วละพัน พันนะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนก็พากันไปแห่โฟกัสหม่องที่น้องบอกว่าแก้วละพันนี่ล่ะ หลายคนสิพลาดได้จั่งใดแม่นบ่ล่ะ 10 มีตัวเดียวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วงหัวค่ำนี่ล่ะ ทางด้านคลิปจากพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง พี่น้องก็ได้มีการถ่ายให้เฮาได้เบิ่งกันนะคะ วินาทีที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการร้องทักรถขนช้างขึ้น FC แฟนคลับหลายคนก็แห่โฟกัสตรงป้ายทะเบียนทันที บัดทีนี้พี่น้อง นี่ล่ะ ป้ายทะเบียนรถก็สิเป็น 1443 ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าสวยงามมากเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ก็ในมื้อนี้นี่มีทั้งหมดตัวเลขสองชุดนะคะ แต่ว่าก็บ่รู้นะคะว่าหลังจากนี้นี่สิมีมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดค่ะพี่น้องก็ให้จดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อกันลืมมันเถาะนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้สำหรับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ว่ากันว่ากะได้มีแขกมาจากหลายหม่องหลายบ่อนค่ะพี่น้องนะคะ มาที่บ้านอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับในมื้อนี้ว่ากันว่ามีทางเจ้าหน้าที่ธนาคารกะได้มาบ้านอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง หลายคนก็คือสิพากันได้เห็นคลิปจากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็สิแบบนี้ล่ะ มีการถ่ายอัปเดตความเคลื่อนไหวให้เฮาได้เบิ่งกันนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็นี่ล่ะ ไปฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็รอทำการแสดงใน มื้อแลงนี้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ว่าได้เดินทางไปเบิ่งแหน่กะลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะเชื่อว่าหลายคนก็คือสิแบบ อยากจะเห็นตอนที่เจ๊มิ่งนะคะได้พ้อกับอุ๋งอิ๋ง สิเป็นจั่งใด แม่นบ่ล่ะคะ เอาพี่น้อง ถือว่าเป็นดาวต๊อกต๊อกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทางด้านเจ๊มิ่งนี่เพิ่นก็สิแบบว่ามักไปซ่อมพัดลมค่ะพี่น้อง บ้านผู้ใดจั่งซี้ สมมุติว่าพัดลมฮ้างจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ทางด้านเจ๊มิ่งนี่เพิ่นก็สิมาซ่อมให้เบิดเลยนะคะ บางคนบอกว่าข้อยสิพังพัดลมถิ่มก็มี เพื่ออยากสิเห็นเจ๊มิ่ง บางคนก็บอกว่าแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วนี่ล่ะสิรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นสิอยู่ในบทบาทใด เฮาก็มารอติดตามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ว่ากันว่าสำหรับในวันนี้นะคะ มีรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดให้เฮาได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่บ่สามารถเดินทางไปเบิ่งได้วันเถาะ อยู่ทางไกลนะคะ ก็นี่ล่ะ สามารถซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าหลายคนนี่บ่อยากพลาดอย่างแน่นอน อยากเห็นวันเถาะนะคะว่าเจ๊มิ่งกับอุ๋งอิ๋งคันได้พ้อกันแล้วนี่ เชื่อว่า โอ้ รับประกันความม่วนค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งนี่ก็ใช่ย่อยเด้ เล่นมุกเก่งคักเด้ค่ะพี่น้องนะคะ น้องก็สิมักแบบเล่นมุกกับศิลปินในวง กับคนรอบข้างจั่งซี้ เฮาก็ได้เห็นตลอด หลายคนเอิ้นว่านี่ล่ะ มีอุ๋งอิ๋งแบบเข้ามาเป็นสีสันในวงวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะ พอมาเจอกับเจ๊มิ่งดาวต๊อกต๊อกแบบนี้จะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินหมอลำมาเจอกับดาวต๊อกต๊อกนะคะ ก็มารอเบิ่งกันนะคะ เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งน้องก็สิมีมุก มีมุกของน้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็มารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องนะคะ สำหรับตัวเลขที่ได้บอก FC แฟนคลับข้างต้นไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทาง ก็ขอให้โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ นั่นละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอมาสวัสดีค่ะ